อ๋อฮะนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TARO Studio และวันนี้เราก็มาอยู่เกม ผ่าพิภพไททัน หรือ Attack on Titan นั่นเองนะฮะแม่ วันนี้เราก็ มาลุยภารกิจหลักกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะครับ ลุยนะฮะอย่าได้เสียเวลารอช้าเลย yes sir นะครับเมื่อกี้เราก็จับไททันหญิงมาได้แล้วนะครับเป็น ไททันหญิงเป็นการจับแบบวางกับดักนะครับระหว่างโหลดเข้าเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เล่นมาถึง part ที่ 29 แล้วนะเฮ้ยถือว่าไกลนะครับ part ที่ 29 อู้นานมากนะครับเอาลุย
あの長官
เอาละมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยโถเอ้ย
当初の兵隊拠点作りの作戦を放棄して
ให้ตายเถอะไอ้พวกขี้เกียจค้านนี่มันทำอะไรกัน
森に入る巨人
ทำไมไม่ออกมาฆ่าไททันกันวะ ใจเย็น
それじゃあどうする？
ไอ้พวกนี้มันเป็นโรคสังคัง
どうするってそりゃ
ทำไมมันไม่ซื้อซีมา
命令に従う。
มาทากันซะ
お前も
ไอ้พวกนี้มันโง่จริงๆหรือมันไม่มีเงินกันเนี่ย
そうするべきだと思う。アルミン。
ฮะอามิน ฉันว่า บ้านเขาจนนะ
そもそも作戦の本当の目的は何で、
ฉันว่าแล้วพวกนี้มันต้องจนมันไม่มีเงินซื้อแม้กระทั่งยาทาสังคังแล้วเนี่ยให้ตายเถอะอะไรกันวะ
団長はもっと多くの兵に作戦を教えておくべきだったんじゃねえの。こんなやり方、
มันแย่จริงๆนะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในกองทหารของเรา
余計な死人を増やすだけだろう。
いや、
ใช่แล้ว
団長は間違ってる。
แต่ว่าฉันใช้อบายาขัดเอานะเวลาฉันเป็นสังคังแล้วก็
非常かもしれないけど、僕はそれでいいと思う。
อาจจะมีใบไม้บ้างไม่ใบแห้งอ่ะ
ちゃん、
ใช่แล้ว
僕は大して長くも生きてないけど、
นั่นแหละ ฉันใช้วิธีนั้นเอานั่นแหละนะ นายอาจจะอยากจะลองก็ได้
確信してることがある。
มันสะใจดีนายรู้ไหมมันสะใจมากเลยนะ
何かを変えることのできる人間がいるとすれば、その
เชื่อฉันสิ นายต้องได้ลองดูอ่ะ
大事なものを捨てることができる人、
แบบเนี้ย
化け物をもしのぐ器に迫られた
มันดีที่สุดแล้วมันเหมาะสำหรับนายด้วยแหละ
人間性をも捨て去ることができる人のことだ。
ใช่แล้ว เอาไปลองนะ ยาทาสังคังนะมันไม่สะใจ
何も捨てることができない人に
มันไม่ดีหรอกฉันจะบอกไว้ก่อน
何も変えることはできないだろう。
นายอย่าคิดไม่อาจลองใช้นายอาจจะแพ้ก็ได้
前方より巨人接近。
เฮ้ยทุกคนพวกเราได้ยาทาสังคังมาแล้ว เชื่อ
行くぞアルミン。
ของหลวงมาแล้วเหรอไปกันเถอะไปรับของหลวง เอาละครับตอนนี้ก็ภารกิจอะไรไม่รู้
戦闘開始。
นะครับตอนนี้เราขอ เรียกลูกน้องก่อนนะครับ
森の入り口の守備は防衛班が担当する。
มานี่มานี่มากับเรา เราต้องการลูกน้องอีก2คน
各班は防衛班に近づく巨人を排除せよ。
<coughs> เดี๋ยวนะเอาใครอีกดีวะเอาไอ้นี่อีกแล้วกัน เราต้องไปกัน4คนใช่แล้ว
行かなきゃいいんだろ。
เอาเราพวกเราลุยอย่าได้รอช้า
巨人が森へ入ったら僕ら
ชอ
死守しない。
เค พุ่งไปเลยครับณจุดนี้ต้อง จัดการเลยแบบนี้สับเขาให้เอ้ยไม่ตายเหรออย่าบอกนะว่าไม่ตายเมื่อกี้
入り口へ接近。
ยอเอสโอ้โหมือตกไปหน่อยนะเนี่ยฝีมือตกไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า พักไปช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะฝีมือก็จะ กลับมานะครับณจุดนี้ก็ไม่เป็นไร จัดไปนะครับตอนนี้ก็จะง่ายๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไป ได้ไปทำภารกิจอะไรนะกวาดล้างกำแพงมานะครับเราก็เลยมีอาวุธที่ดีนะฮะก็เป็นการได้เปรียบกว่าคนอื่นๆนะครับณจุดนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เราโหดสัตว์รัสเซียมากณจุดนี้ นะครับควงสับแบบเบาๆนะครับต้องบอกไว้ก่อน เฮ้ยเพื่อนจะให้เราไปช่วยอ่ะให้ตายเถอะ ให้ตายสิวะพวกแกนี่มันเกะกะจริงๆ มีอีกตัวไหมแถวเนี้ย มีกันเหรอได้ จัดหนักให้เลย 1,400นะครับตอนนี้ก็ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับณจุดนี้เราบอกเลยว่า ต้องไปช่วยเพื่อนที่อยู่ข้างหน้านี้ บ้าเอ้ย ไอ้บ้านั่นไอ้ไททันบ้านั่นงั้นเหรอฉันเองนี่ไง ฮะมันไม่ตาย บ้าเกิดเรื่องแบบนี้ได้ไงเนี่ยสับซ้ำไปเลยนะครับแล้วก็ไอ้นี่ปล่อยไว้ไม่ได้ไอ้นี่ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ มันสมควรตายเปลี่ยนแก๊สแป๊บนะฮะ หลังจากเปลี่ยนแก๊สแล้วแล้วก็เอ้ยใครให้เรามาช่วยวะเนี่ย ทำไมไม่เห็นจะช่วยได้เลยเนี่ยฮะ โถเอ้ย
わけにはいかない。
แกมาเข้าทีมกับฉันดีกว่านะ มาเข้าทีมกับเราดีกว่าเอ้ยไม่ทันละบ้าเอ้ย โอเค นะครับตอนนี้เราต้องไปช่วยใครเนี่ยตรงนู้นน่ะตรงนู้นต้องไปช่วยใครไม่รู้นะครับ อ่ะงั้นเราไปช่วยคนก่อนแล้วกัน บอกเอ้ยออกไปลบลบลบ ไปเล็งหัวมันไว้นั่นแหละใช่ฉันต้องจัดการแบบนี้เลยนะฮะ เรียบร้อยครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่าฟันไม่ตาย มันฟันไม่ตายกันเหรอไอ้บ้าเอ้ยเสียเวลาจริงๆมันต้องจบไปตั้งนานแล้วเรื่องเนี้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับตอนนี้นั่นคือซาชาใช่ไหมนั่นใช่ซาชาไหมน่ะ บ้าเอ้ยไททันพวกนี้มันหลุดมาถึงนี่ได้ไง เว้ยได้โอ้ฟันไม่โดน ขอซ้ำหน่อยละกัน อย่าบอกนะว่าไม่ตายทำไมฟันทีเดียวไม่ตายวะเนี่ย ชักจะเหิมเกิมมากเกินไปแล้วนะ ไอ้พวกไททันแกจะกินม้าฉันเนี่ยเหรอไอ้ มันจะกัดม้าเรานะครับไอ้ไททันบ้านั้นแกจะกินม้าฉันงั้นเหรอฮะ บ้าเอ้ยแกนี่มันบ้าจริงๆนะครับเอาละอย่าได้รอช้าครับตอนนี้ต้องไปเก็บแก๊สก่อนละกันเราใจเย็นอยู่แล้วนะครับไหนแก๊สอยู่ไหนข้างหน้ากันเหรอดีเลยนะครับบอกเลยว่าเราจะใช้ให้คุ้มนะครับต้องไว้อะไรแด่คนตายด้วย โกเมนเนี่ย โอเค
救援要請だ。
มีแก๊สอีกถังหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรนะครับ พุ่งไปดิพุ่งไปพุ่งไปเดี๋ยวค่อยเติมแก๊สก็ได้ นั่นแหละเติมได้เลย นะครับณจุดนี้ก็พุ่งไปเลยพุ่งไปข้างบนคนข้างบนหัวมันเลยนะครับ เฮ้ยทำไมพุ่งไม่ได้วะเนี่ยไอ้สะเดยพุ่งไป สับเข้าให้นะครับจากนั้นก็อย่าได้รอช้าครับผม เล็งไปที่หัวมันสับแล้วยังไงต่อ ไม่ตายเหรอเนี่ยอย่าบอกนะว่าอามินนี่ฟันไม่ตายเฮ้ยบ้าเฮ้ยมันจับฉันมันจับฉันมันจับฉัน อุ้ยสับเขาให้แล้วไงต่อเปลี่ยนใบมีดได้ไหม ไม่ได้อามินยังไม่มี skill เปลี่ยนใบมีดนะครับยังไม่มี skill ปามีดนะฮะณจุดนี้ก็ต้องรอไปก่อนแล้วกัน โอ้โหไอ้ไททันบ้านี่งั้นเหรอ มันเล็งหัวฉัน พุ่งไปข้างหลัง แล้วสับเขาให้ไม่ตายดึงอีกรอบนี่ไงเน้นๆไปเลยนะครับแล้วจุดไหนอีกนั่นมันอย่าบอกนะว่าไอ้หมอนั่นมันชื่ออะไรนะ มันชื่อโคนี่ใช่ไหม โคนี่รอสักครู่ฉันกำลังไปเอสจะโอเคสับเขาให้เรียบร้อยนะครับณจุดนี้ก็ไปเลยอย่าได้รอช้าโคนี่กำลังรออยู่ จอเอสโอ้โหไม่ขึ้นพุ่งไปสับนะครับณจุดนี้อย่าได้รอช้าครับสับต่อนั่นแหละทีเดียวไม่ตายขออีกทีแล้วกันนี่ไงนะครับเอาละในเมื่อทีเดียวไม่ตายเราก็ต้องขออีกทีนะครับ ไปช่วยเพื่อนเร็ว ไปเลยเอสเอสหมดแล้วแก๊สกูหมดแล้วนี่ถังสุดท้ายแล้วนะเว้ย ให้ตายสิใช้แก๊สเปลืองชะมัดเลยน้องต้องใช้ม้ากันบ้างแล้วแหละนะ
守っておく。
ไปจ้ะ จ้ะ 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 จ้ะเราต้องใช้ม้ากันบ้างนะครับณจุดนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เราใช้แก๊สมากไปก็ไม่ดี นะฮะ เร็วสิให้ตายเถอะมันเป็นลุมเพื่อนเราแล้ว โอ้ไม่นะ ไลเนอร์ นายต้องรอฉัน นายต้องรอฉันเฟ้ย เจอตัวแล้วสับเขาให้แล้วไงต่อกด ulti เลยได้ไหม ulti มาแล้วยิง บอกเลยว่าเราจะลุยกันแบบโหดร้ายซาดิส เราจะโหดร้ายซาดิสเราจะโหดร้ายซาดิสแล้วล่ะนะลุยสับเขาให้แล้วไงต่อลุยอย่าได้รอช้าสับเขาให้นั่นแหละสุดยอดทุกคนทำได้ดีทุกคนทำได้ดีมากนั่นแหละสุดยอดนะครับภารกิจเสร็จสิ้นครับผมตอนนี้นะครับ ไป มุ่งไปแล้วมุ่งไปที่ภารกิจแล้วมุ่งไปช่วย มิคาสะเร็วเข้า เวนเอ้ย ไปแล้วช่วยแล้วนะครับตอนนี้เอ้าฟันไม่ตายไอ้บ้าเอ้ยนี่ฟันไม่ตายเวลาใกล้จะหมดแล้วเวลาไม่คอยท่าไอ้บัดซบ เวลาไม่คอยท่านะเว้ย เฮ้ยเอาละครับตอนนี้เราต้องรีบพุ่งไปข้างหน้าต่อนะครับเพื่อที่จะไปช่วยทีมอื่นๆนะฮะ เอาละบ้าเอ้ยแก๊สมันจะหมดแล้วเว้ยให้ตายเถอะเวลาเหลือแค่36วิงั้นเหรอแล้วจะไปช่วยทันไหมเนี่ยเอ้ยกำลังรีบกำลังรีบไม่ต้องห่วงกำลังรีบ ไอ้เวรเอ้ยกูกำลังรีบอยู่นี่ไงไม่เห็นหรือไงวะ ไม่แหกตาดูหรือไง เรียบร้อยนะครับณจุดนี้ต้องบอกเลยว่าไอ้ไททันตัวนี้เล็งหัวมันยากเอาละเล็งได้แล้วไม่ตายงั้นเหรอได้งั้นก็ซ้ำไปอีกรอบแล้วกันเฮ้ย มันจับฉันเฮ้ยกดตีดิโอ้บ้าเอ้ยเกือบตายแล้วไหมล่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะ เวนจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย อย่าบอกนะว่า อะไรกันเนี่ยทำไมเวลาหมดอ่ะ ต้องถ่วงเวลาไว้ใช่ไหมแม่มันเข้าไปข้างใน
これで任務を
โอเคนะครับเราถ่วงเวลาไว้ได้สำเร็จนะครับตอนนี้ได้ทุกอย่างบวกหนึ่งมานะฮะ อ๋อไอ้ไททันบ้านี่กันเหรอมันพุ่งเข้าหาฉันเอง ฉันไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอกนะ ฉันไม่ได้อยากจะโหดโชว์ความโหดอะไรให้มันมากมาย แต่ว่ามันพุ่งมาหาฉันเองช่วยไม่ได้เว้ยเอส ฮ่าฮ่า อย่าบอกนะว่ามีไททันโผล่มาขนาดนี้ ให้ตายสิ ไททันโผล่มาซะเยอะเลย ไปกันพี่สีหมอกจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะต้องขี่ม้าพี่สีหมอกไปนะครับตอนนี้เฮ้ยมีเวลา5 นาทีในการปกป้อง ที่แห่งนี้ ไปเลยชอสับโอ้ยสับแขนขาดเชื่อกูไม่ได้อยากจะสับแขนมึงเลยไอ้บ้าเอ้ย ให้ตายเถอะระวังมันเข้าไปแล้วเร็วพวกไททันเข้าไปแล้วเร็วสิ ให้ตายเถอะวะ เร็ว พุ่งไป เล็งหัวได้แล้วทุกคนรอก่อน เอเสือไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเหรอเนี่ยมึงไม่ตายเหรอเนี่ยฮะ มึงจะตายไม่ตายกูถามแค่นี้แหละมึงจะตายหรือไม่ตายนะครับถ้าไม่ตายจะจัดให้อีกครั้งหนึ่งเอาเล็งหัวได้เลยสับดิสับเขาให้เดี๋ยวก่อนนะ รอสักครู่นะครับณจุดนี้ต้องบอกเลยว่าต้องลุยแล้วนะครับเจอตัวแล้วไอ้อ้วนนั่นงั้นเหรอ ได้ แถวนี้เราเสียเปรียบนะครับเราดึงสลิงไม่ค่อยได้ซึ่งมันจะเปลืองแก๊สมากนะฮะณจุดนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเปลืองแก๊สชิบหายนะไม่มีอะไรที่เปลืองขนาดนี้แล้วเราก็ยิ่งเป็นคนใช้แก๊สเปลืองอยู่ด้วยนะครับมันก็เลย มีปัญหากันณจุดนี้ เอาละอย่าได้รอช้าสับให้มันตายให้หมดโอ้ทำไมไม่ตายอีกทีเดียวเอง ต้องเปลี่ยนใบมีดแล้วแหละนะครับณจุดนี้ เฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วมาอยู่ไหนม้ากูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อม้ากูอยู่นี่โอเคไปกันเลยพี่สีหมอกจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ เหลือตัวสุดท้ายแล้วเร็วเข้าโดดข้ามไปโดดข้ามไปซิโดดข้ามไปสิวะเฮ้ยเอาละอย่าได้รอช้านั่นแหละมันอยู่ตรงนู้น เรามีคลังเสบียงมากมายเราไปเอาเสบียงได้ ไปจ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะขี่ม้าไปแล้วครับตอนนี้มีคลังเสบียงอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้เร็วเร็วเข้ารีบด่วนเลยนั่นแหละคลังเสบียงอยู่ข้างหน้าเราต้องฆ่าไททันตัวนี้ให้ได้ใช่แล้วเป็นไททันชนิดนอนงั้นเหรอโอ้โหดูมันคันมากถึงกับเอาหำไปถูกับหินอุ้ยแกคันมากขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าเอ้ย แกไม่ต้องใช้สีมากก็ได้นะใช้ใบไม้เหมือนฉันไงเล่าโธ่ กูไม่มีแก๊สนี่มันช่างเฮ้ยแก๊สบวกหนึ่งว่ะมีคนเอาแก๊สมาส่งให้ถึงที่นะครับ ต้องขอบคุณมากนะจุดนี้ อาเซ ฟันคอฟันคอสิวะฟันคอ เรียบร้อยนะครับณจุดนี้ก็ เดี๋ยวไปหาคลังเสบียงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้บ้าเอ้ยเอ้าไททันโผล่มาว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่มันบอสนะ ฮะ ไม่ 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 แม่งไททันชนิดอะไรกูไม่รู้แหละแต่ตอนนี้กูขอไอ้นี่ก่อนได้ไหมเนี่ย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
おい、ヤバそうな巨人が出てきたぞ。
โอ้ย หน่วยรบเกรดเอกันเหรอ ขอเสบียงหน่อยโอเคขอบคุณมากทุกคน เอาละเราไปก็ได้ละเราจะไม่เสียเวลาอยู่ตรงนี้ในเมื่อบอสมาเราต้องไปจัดการมันเฟ้ย เราเบียติอยู่จะรออะไรเล่ากิ้งไปกิ้งไปเลย อื้อ อื้อพุ่งไปครับ พุ่งทะยานพุ่งทะยานไปไอ้บ้านี่มันแพ้แสงครับไอ้บ้านี่ ยิงเข้าให้แล้วไงต่อ เปิดอันติครับผมทุกคนลุยยิงแสงอีกรอบ นี่นะครับ สับบอสโอ้โหสับบอสบอกเลยว่าทีเดียวจบใช่ไหมครับบอกเลยว่าทีเดียวจบนะครับ เป็นไงเล่า บอสก็บอสเถอะแต่ฉันอามินนะเว้ย อย่าเฮ้ยไททันหญิงมันร้องว่ะ สงสัยมันร้องในป่านะครับไททันหญิงเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะในป่าอ่ะ อย่า ไททันหญิงแหกปากครับ เฮ้ย อะไรกัน มันแหกปากร้องทำไม แสบหูมากครับทุกคนนี่อุดรูหูแทบไม่ทัน นะครับ ฮะ แกจะร้องทำไมให้มันดังหนวกหู
てめえ、
ป้าเอ้ย
びっくりしたじゃねえか。
นี่แกจะแหกปากหาพระแสงอะไร
エルヴィン、匂うぞ。
เอวินไททันกำลังมาฮะ
方
ทางไหน
全方位から多数。
มันมากันทุกทิศเลยทุกทิศทางฮะ โอ้โหไททันแม่งมากันทุกทิศทางเลยครับตอนนี้
一斉に森。
ไททันมันกำลังวิ่งไปหาไททันหญิง นั่นมันกำลังทำอะไรกันน่ะ
おいてめえ、
เฮ้ย
さっき何かしやがっ。
ออกมาเดี๋ยวนี้นะเว้ยคนที่อยู่ข้างในไททันตัวนี้เนี่ย เฮ้ย เวนเอ้ย รีไว้สับสับโอ้โหสับ เอาไอเตี้ยไอเตี้ยเอากัดขาแล้วตอนนี้ไอเตี้ย เฮ้ย
女型の巨人を狙っているのか。
มันกำลังกินไททันหญิงงั้นเหรอ ไททันทุกตัวกำลังกินไททันหญิง โอ้โห นี่คือการลุมโทรมใช่ไหมเนี่ย
女型の巨人を死せよ。
ทุกคนถอยกลับก่อนเอ้ยไม่ใช่ทุกคนปกป้องไททันหญิงไว้ นะครับตอนนี้เราต้องปกป้องไททันหญิงไว้นะครับ ต้องปกป้องไททันหญิงเพื่อที่จะรู้ว่าใครเป็นคนอยู่ข้างในไททันหญิงนะครับ แต่ละคนนี่ช่วยๆกัน มันมองด้วยสายตาที่แบบว่า <laughs> มันคงจะกลัวนะครับมันคงจะกลัว ว่าจะรู้ว่าตัวจริงที่อยู่ในไททันนั้นเป็นใคร นะครับ กินกิน กินเข้าไป แดก แดกเนื้อ
撤退。
เหมือนกับว่าเป็นการพลีชีพฆ่าตัวตาย นะครับ
陣形を再展開。カラネスクに帰還せよ。
เรียบร้อยดีนี่คือการลุมโทรมครั้งยิ่งใหญ่นะฮะโอ้โห มันช่าง
やられたよ。
บาดตาบาดใจ
なんて面だ。
อะไรกันวะเนี่ยบัดซบจริง
そりゃ。
敵には全てを捨て去る覚悟があった。
ๆมันฆ่าตัวตาย มันเรียกให้ไททันตัวอื่นมากินมัน
まさか
ใช่แล้ว มันทำแบบนี้เพื่อลบล้างหลักฐานไง
自分ごと巨人に食わせ情報を抹消するとは。
ว่ามันเป็นใครโอ้โหแม่งเหลือเศษกระดูกด้วยแม้แต่กระดูกแม่งก็แย่งกัน โอ้โหนี่คือการลุมโทรมครั้งยิ่งใหญ่ครับท่านผู้ชม ไม่น่าจดจำเลยนะครับเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะบาดตาบาดใจเราเลยนะครับ โอ้โห อามินยังไม่ up level อีกเหรอเนี่ย โอเค ได้หินมาเยอะพอสมควรนะเนี่ย แชท เอาละครับท่านผู้ชม ผมว่าลุยอีกภารกิจไหม ภารกิจนี้มันกระจอกเกินไปอะว่าไหม แต่ผมก็อยาก จะอัดเป็น part ๆไปทีละ mission นะ
俺の班のところへ戻る。奴、
พวกเราต้องกลับไปที่
そう遠くへ行かなければ。
ฐานป้องกันตัว
待てリヴァイ。
อย่างนั้นเหรอลีไว้กลับไปทำไมอ่ะ
補充している。
แกจะกลับไปทำไม
時間が惜しい。
ฉันจะกลับไปดื่มนม
十分足りると思う。
และก็กินข้าวอาบน้ำ
な。
命令だ。
ไม่ได้แกจะกลับไปทำอะไรไร้สาระอย่างนี้ไม่ได้
従え。
了解だ、エル。
นั่นมันไม่เห็นว่าจะเป็นปัญหาของฉันตรงไหนเลยฉันจะไป เฮ้อบ๊ายบาย
エルヴィン、
เอลวินปล่อยเขาไปเถอะหน้าเขาตัวเตี้ย
どうしてリヴァイに補給させるの？時間がないの。
เขาต้องดื่มนมนะรู้ไหม เฮ้ย
以前
เธอ
君が言っていた推論を思い出したから。
ก็เตี้ยเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วไม่อยากดื่มนมกับเขาหรือไง
超大型巨人が消えた。
กลับไปดื่มนมที่บ้านซะ
中身今度は同じことをやると思わないか。
หรือจะดื่มนมแม่ก็ได้นะ แล้วแต่
女型の中には我々と同じそう。
ถ้าเกิดขี้ขลาดขึ้นมาแล้วก็ หนีไปเลย ฉันจะสู้คนเดียวเองฮะ มันบอกว่า กูนี่ภาคมั่วอย่าเชื่อนะว่ากูภาคจริงๆนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาเล่นตัวเอเลนนะฮะแม่มันช่างเยี่ยมยนเนี่ยขอดูอาวุธดิ มีอะไรมั่งอ่ะ มีอะไรใหม่ไหม ไม่มีอะไรใหม่เลยเหรอวะ อ๋อ อาวุธไม่มีอะไรใหม่เลยครับ โอ้โหไม่มีอะไรใหม่เลย ทอ อุปกรณ์3มิตินี่มีอะไรใหม่อยู่นะไอเกียร์เนี่ยไอนี่ของใหม่ว่ะแต่ว่าเราขาดของอยู่สิ่งหนึ่งก็คือไออะไรเนี่ย prototype อะไรสักอย่างเนี่ย มันหายากขนาดนั้นเลยวะ ลิกิตอะไรสักอย่างเนี่ย ขาดอีก2อันน่ะถ้าเรามีเราซื้อไอ้นี่ได้เลยนะเนี่ย หรือว่าต้องหาจากไททันหญิงวะเนี่ย จะซื้อทั้งทีต้องซื้ออันนี้เว้ย 28,000 เนี่ยใช่ไหม มันถึงจะคุ้ม ไหนดูดิอันนี้มี 28,000 ไหมเนี่ยนี่ไง 28,000 เนี่ย เฮ้ย ขาดอีก4อันเรามีอันนึงนะครับอันนี้ โหของดีเลยนะเนี่ย แต่ก็ดีไม่มากอ่ะดีเพิ่มขึ้นนิดเดียวอ่ะจากที่เราใช้นะครับคือตอนนี้เราใช้ของไอ้นี่อยู่อ่ะเอาไม่ใช่เหรอ เราใช้ถังในอยู่วะ เราใช้ถังแก๊สอันนี้ใช่ไหม อันนี้คือประสิทธิภาพสูงมาก 14,000 แต่ว่าอันนี้ 28,000 แม่งเพิ่มแค่1กับ6กับ8แค่นี้เอง ไอ้ที่มันเพิ่ม1ก็คือเพิ่มใบมีดนะเก็บใบมีดได้สูงสุด4อันนะครับก็เก็บใบมีดได้สูงสุด4อันส่วนถังแก๊สเนี่ย อะไรวะไม่มีการเก็บนะ มันเก็บได้สูงสุด4อันเมื่อกี้เก็บถังแก๊สกับใบมีดได้นะครับแต่อันนี้เก็บใบมีดกับถังแก๊สได้อย่างละ3อันนะครับถังแก๊สนี้โอเคก็เดี๋ยวเราไว้มาพบกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมตอนนี้ของเราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับเอาเป็นว่าอย่าลืมกด ฝากกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เล่นเกมผ่าพิภพไททันกันต่อไปด้วยนะครับAttack on Titan นี่แหละนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับหรือปุ่มติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบาย see you again จุกกู้ ไว้เจอใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ไปละบาย